สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวของนะครับ เป็นสครับกลูต้าแฟรี่โฉมใหม่สูตรเข้มข้นคูณสองนะครับ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะ ถ้าเป็นก้อนเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มเปิดกันเลยนะครับ ผมซื้อมาจาก TikTok นะครับ อ๋อ ต้องเปิดตรงนี้ เอ่อ แป๊บนึงนะ โอเค เรียบร้อยฮะ นี่นะครับ สครับกลูต้าแฟรี่โฉมใหม่สูตรเข้มข้นคูณสองครับ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับ คือที่ผมซื้อมานี่คือผมอยากขาวนะครับ ไม่ต้องขาวเวอร์ก็ได้ครับ ขาวแบบ ค่อยๆขาวก็ได้ เพราะปกติผมก็เป็นคนผิวคล้ำนะครับ แต่ไม่ได้ถึงขั้น ไม่ถึงขั้นดำนะครับ แค่คล้ำ เรียกว่าผิวแทนนะฮะ หน้าตาก็จะ ประมาณนี้นะครับ เปิดดูเลยก็ได้นะ อืม เดี๋ยวผมขอดมกลิ่นก่อนนะครับ กลิ่นมัน คล้ายๆกลิ่นโอเลี้ยงอะครับ ถ้าเคยกินก็น่าจะ <laughs> กลิ่นมันจะประมาณนั้นนะครับ อืม เหมือนกลิ่นโอเลี้ยงครับ กาแฟดำโอเลี้ยงเลย ก้อนก็จะ เดี๋ยวผม เอามาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่า ก็จะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับว่า ผมจะขาวขึ้นไหม เอาแบบนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวผม ใช้เลยก็ได้นะครับ สาม สามารถใช้ หน้าได้นะครับ หน้าใช้ได้ครับ คอก็ใช้ได้ แขนใช้ได้อยู่แล้ว แล้วก็พวกขาอะไรพวกนี้ใช้ได้ครับ ตรงไหนที่มันผิวคล้ำๆก็สามารถใช้ได้นะ ก็เขาเขาเป็นคนบอกว่ามันใช้ได้ ผมก็เชื่อว่ามันคงใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองใช้ดูนะครับ ก่อนอื่นขอล้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ โอเค มาฮะเริ่ม โอเค มาเดี๋ยวเรามา ล้างหน้ากันเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่า จริงๆมันต้องใช้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อย มาทำคลิปอีกรอบนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับ ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ใครอยากซื้อตามผมก็ผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย